บายดีพี่น้องวันนี้อาสิพาพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศ,กาศอาแคมป์ของอาบรรดาจารีเป็นกำลังเหน็นกันเยินอยู่น้องพี่น้องบรรยากาศก็ถือว่าดีดีพี่น้องเนาะหมู่มีแดดเนาะพี่น้องอากาศค่ะขึ้นผาขึ้นบนแล้วก็มีลมพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้าขสี่ายบรรยากาศตามันสะพังแคมป์ของ กันเจียนบานคันตจานน้อพี่น้องตอนนี้มันคันตจานเป่นกำลังเฮ็ดกันเจือนทะพังแค้มคองนอพี่น้องก็ถือว่า,าบรรยากาศสวยสดงดงามนอพี่น้องเนาะถือว่าเป็นหูเป็นตาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถือว่าพี่น้องย่างหล่อส่งตะพังกันเจือนแค้มครองบ้านคันตจานนอพี่น้องเนาะ,ปะไปติดตมิมารสุมกันพี่น้อง เอาพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาอยู่ที่เซนท่าลงแคมของที่ไก่กับวัดเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าเซนทา่าตัวนี้เป็นเซนท่าท,าท,าทาาี่พี่น้องทางบรคันตาจารย์เปิสี่ขามไประหว่างาบัณบิตาจารย์กับไปบัดอนทำงินนาะพี่น้องอมาตอนบรดอรทำงินก็ถที่ว่าเป็น บ้านที่อยู่กลางเกาะมีน้ำคลองนมีหนองน้ำที่มีหมู่บ้านประมาณ40กว่าหลังคาเรือนนมีหนองมีฟืนมีไฟมีคลองน้ำมีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะภายในอนดมเมือนเนาะเด่๋ว่าพี่น้องถ่ายชมบริเวณนะเนาะอ้าวหลังจากนี้ครับก็จะพาพี่น้องมาชมสถานที่ภายในวัดเนาะเป็นสถานที่แห่ง กราบไหว้บูชาของพี่น้องทางบ้านคันธจารเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวฮะที่บาพี่น้องไทยชมวิวภายในวัดบ้านคันธจารเนาะนี่ก็แม่นสิ่งที่บ้านคันธจารเปิ้นพึ่งสร้างแล้ววางบ่ดนนี่เนาะก็ถือว่าสวยสดงดงามเนาะเดี๋ยวฮะที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็คอยไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็น เด็ดมาแล้วนาอพี่น้องเนาะเดี๋ยวหาสูงรุมกันพี่น้อง เาพี่น้องสุดท้ายนี่เบาอองเคยผู้ไทยเกิดชีพภาพพี่น้องมาสมบรรยากาศอยู่ครัวเก่าน้องครัวเล็กสมัตยตะกี้พี่น้องที่ซาบาันขัตจารย์เพนดใไต่ขามมาแต่ข่าวก่อนเดี๋ยวนี้กระบาได้ใส่เลยพี่น้องพนนี่ครัวปูนเลยพี่น้องเนาะเอาพี่น้องกันถอว่าเจอกันขิปนาเดอพี่น้องลิปนีเบาอองเคยผู้ไทยสีขอคำว่าสบายดีพี่น้อง